EP นี้จะเป็น EP ที่ 3 ค่ะ ว้ายอะไรเนี่ยนาฬิกาดังแล้วเหรอวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ วันนี้วันจันทร์แล้วนี่นะต้องรีบไปโรงเรียนแล้ววันนี้มีสอบ ไว้ นี่เนี่ย อึ๊บ ชึบ อึ๊บอึ๊บรีบอะไรแต่เช้านะขอนอนก่อนนะ โอ๊ยแต่นี่มันเป็นงานใหญ่นะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่ อุ้ยแปลงไปมั่วๆเลย ชึบชึบชึบ โอเคเรียบร้อยแล้ว นี่เปลี่ยนเสื้อผ้า ฉีดน้ำหอม ฉีดเธอด้วยดีกว่าจะได้หอม ฮัดชิวฮัดชิวอะไรนี่ หวีผมก่อนชึบชึบชึบไปโรงเรียนก่อนนะไพลินโอเคเดี๋ยวไพลินเฝ้าบ้านให้เองอุ้ยจริงสิอย่าลืมสิ่งนี้เลยไวโอลินนั่นเอง ชึบ
Okay.
นี่อึ๊บไปโรงเรียนก่อนนะเพื่อนๆมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
Wow.
อ้าวมาแล้วเหรอจ๊ะ TKG นี่ค่ะคืนโอเคจ้าเดี๋ยวครูขอไปวางตรงนี้ก่อนนะจ๊ะนี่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 โอเค เอาล่ะวันนี้เป็นวันจันทร์แล้วทุกคนคงไม่ชอบใช่ไหมจ๊ะเพราะว่าเราจะสอบเล่นไวโอลินนั่นเองโอ้เอ๋ยไม่ชอบวันแบบนี้เลยอ่ะไม่ชอบวันที่ต้องสอบอ่ะเออใช่ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันไม่ชอบวันที่สอบอ่ะโอ้ย เฮ้ยทำไงดี TKG จะทำได้ไหมเนาะ ไพลินไม่น่ามาไล่เราเลยอดฟังของ TKG เลยอ่ะ โอ้ไพลินไพลิน เอาล่ะคนแรกที่เราจะได้เรียกมาสอบนะจ๊ะ Orange ค่ะมาสอบเลยโถ่ไม่ต้องเป็นเราเนี่ย เอาล่ะเดี๋ยวลองสอบเลยนะจ๊ะ โอเค อูอีอูอีลาลาลาอูอีอูอี เดี๋ยวครูขอเก็บคะแนนก่อนนะจ๊ะ อูอีอูอีอูอีอี โอ้โหทำไมขึ้นเสียงเป็นอย่างนี้เนี่ย อย่าบอกนะว่าคนนี้เล่นไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะอูอีเอาละจบละ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้นี่ เอาล่ะผมเสร็จหน้าที่ละไปก่อนนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิครูยังไม่ได้ให้คะแนนเลยนะ Orange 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 ครูขอยืมปากกาหน่อยได้ไหมจ๊ะเอาไม่ใช่ยืมดินสอหน่อยนะ TKG ได้ค่ะ ชิบชิบชิบเขียนคะแนนก่อนดีกว่า นี่เนี่ยเขียนคะแนนก่อนนะ โอเคเรียบร้อยแล้วจ้า โอเคขอบคุณ จะเป็นยังไงนะโนสนโนแค่ว่าจะได้อะไร เอาล่ะคนต่อไปนะจ๊ะคนต่อไปที่จำได้มาสอบนั่นก็คือ ดิวลี่นั่นเอง จะได้ไหมเนาะ ลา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  ลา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  โอเคครูขอให้คะแนนก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะไปนั่งที่ได้เลยจ้ะดิวลี่ค่ะเอาล่ะคนต่อไป คนต่อไป คนที่เรียกต่อไปนั่นก็คือ จิมมี่นั่นเองจ้าจิมมี่เธออยู่ไหนจ๊ะครอฟี่ครอ ฟี่จิมมี่ครูเรียกแล้วนะเธอไปอยู่ไหนอ่ะบอกมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นครูจะโมโหนะอ้าวอ้าวอ้าวถึงตาผมแล้วเหรอนี่ โตเอ้ยอะไรนี่ โอ๊ยอะไรนี่ เขียนก่อนดีกว่า ไปนั่งที่ได้ละเย่นอนหลับต่อคอฟี่ จิมมี่อย่านอนเอ้ยเธอที ต่อไป คนที่จะเรียกต่อไปนะจ๊ะ นั่นก็คือบราวนี่จ้าเฮ้ยถึงตาหนูแล้วเหรอ หนูเล่นผิดโน้ตหรือเปล่า หนูเล่นถนัดแค่นี้ล่ะ ช่างเถอะ เย่ได้นั่งที่ต่อไปนะจ๊ะ ขอเป็น คนต่อไปที่จะเรียกคือ Sunflower จ้ามาเลย
Okay.
ถึงตาหนูแล้วเหรอไวจัง โอเคเขียนคะแนนก่อนแล้วกัน ขอบคุณค่ะและคนสุดท้าย TKG จ้ามาเลย จะได้ไหมนะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ทำไม มันเพราะอย่างนี้จังเลยครูไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเลย แบบนี้ก็ต้องให้คะแนนละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเพราะจังเลยชอบอ่ะชอบมากเลย TKG ขอปรบมือให้ดังๆนะ ปรบมือให้เลยปรบมือให้เลยเย้ โอ้เก่งจังเลยนะเก่งจังเลยเก่งจังเลย เอ้ยใช่เก่งมากโอ้ ฉันคิดว่าฉันแย่กว่าเธอนะ อุ้ยเก่งจังเลยเก่งกว่าฉันอีกขอบคุณนะทุกคนทุกคนก็เก่งไม่ซ้ำกันนั่นแหละ โอเค ไปนั่งที่ได้จ้ะ เอาล่ะเดี๋ยวครูขอประกาศคะแนนนะจ๊ะ คะแนนที่ได้เยอะที่สุด โอ้โหสูสีกันมาก ไม่สูสีนี่อ่ะคืนจ้ะขอบคุณค่ะ คะแนนที่ได้เยอะที่สุด ครูขอประกาศนะจ๊ะ คนที่ได้คะแนนนี้ทั้งหมด100คะแนนเต็มจ้านั่นก็คือชึบ ชึบชึบ อึบ อึบนี่ชึบ อึบ อุ๊ย ชึบจ้ะ นั่นก็คือคนที่เขียนอยู่บนกระดานเลยจ้า TKG นั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะเธอได้ไปต่อจ้า เย้จริงเหรอคะชโย ไพลินต้องชอบแล้วแน่เลยโดเอ้ยอิจฉาจังเลยได้เงินตั้ง 3,000 เอาล่ะ TKG จะเป็นตัวแทนของ ชมรมเราหรือแม้ก็โรงเรียนของเรานั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ TKG ขอให้ชนะนะจ๊ะ ให้ชนะนะขอบคุณค่ะคุณครู เย้ชโย วันแข่งของต่างประเทศจริงๆไม่ใช่ต่างจังหวัดจริงๆอันนี้คือวันจริงที่เราจะได้มาทดสอบกัน อุ๊ยไฟพัง เอาล่ะคุณครูขอประกาศนะจ๊ะหรือไม่ก็กรรมการสวัสดีจ้ะ ฉันชื่อกรรมการหนุ่ยจ้า โอ้สวัสดี อาจารย์ครูหนุ่ยนั่นเองหรือไม่ก็ชื่อคล้ายๆกับคนแรกเลย
Okay.
สวัสดีฉันชื่อกรรมการตุ๋ยจ้าก็คือวันนี้จะมาตัดสินคนที่เล่นแล้วเพราะมากที่สุดตามหัวข้อนี้เลยหัวข้อที่1ไม่อายกล้าแสดงออกหัวข้อที่2ก็คือไม่ใช่หัวข้อดิข้อที่2ก็คือเราต้องเสียงไพเราะแล้วก็อยู่ในหัวข้อ ไวโอลินแสน สบายก็ต้องเล่นเพลงแบบสบายๆนั่นเองถ้าทุกคนทำแบบนี้ได้ก็จะได้คะแนนเต็ม10นั่นเอง
Okay. Wow.
กรรมการจะยืนอยู่ประมาณตรงนี้และให้นักเรียนทุกคนมาแสดงด้านบนเลยจะมีโรงเรียนอะไรบ้างเนาะชึบ คนแรกเลยจ้า ชึบ เอาล่ะโปรดแนะนำตัว สวัสดีค่ะ หนูชื่อหญิง กิจการนามแก้วตาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่านีน่าค่ะ
Okay.
เอาล่ะ คนที่สอง สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย นามสกุลรัตนีงามนั่นเอง แล้วชื่อจริงของผมก็คือ ผมชื่อไททันนะครับ จากโรงเรียนน้ำพุแสนดีจ้า โรงเรียนน้ำพุแสนดี เหมือนจะขาดโรงเรียนหนึ่งที่นะ หนูมาแล้วค่ะ หนูมาแล้ว เอาล่ะโปรดแนะนำตัวเลยค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง TKG Game หรือว่า TKG Grace Game นั่นเองค่ะ แต่ว่าคุณสามารถเรียกหนูแค่ TKG ก็ได้นะคะ ชื่อเต็มของหนูคือ
Okay.
TKG Game มาจากโรงเรียน เทคโนโลยีที่ดีค่ะ โอเค มา เดี๋ยวเริ่มจากโรงเรียน ครูก็จะไม่ค่อยได้นะ ฮะเริ่มจากหนูก่อนเลย นี่ ชึบขอบคุณค่ะ เอาล่ะให้หยุดรอตรงนี้เลยนะจ๊ะ นี่คือไวโอลิน ชึบ
Okay.
เอาล่ะค่ะ TKG จะชนะไหมนอ อันนี้ยังไม่ใช่ EP Final นะคะ มันหมดเวลาลงก่อน เดี๋ยวเราไปต่อ EP หน้ากันนะคะ บ๊ายบาย